นี่ครับซีลน้ำพริกนะ มีเครื่องซีลอย่างดีมา นี่ครับ ทอดกันใหม่ๆนะครับขายกันไม่ทันเลย นี่อันนี้เป็นหมูหวาน เรียกเป็นถุงกัน เป็นพวกปลากรอบเพจอ๋อโอเค
กัด ระวังเพจปลอมนะ
แล้วจะย้ายไปร้านใหม่เมื่อไหร่ประมาณ
ก็อีก 3-4 เดือนน่ะ
อ๋อ3-4 เดือนย้ายไปร้านใหม่ทำเป็นโกดังเลยคันนี้
สร้างโกดัง คือมีที่จอดพร้อมไปตรงนั้นเลย
มีเครื่องซีลมีเครื่อง packing ตาแดงโล150ตาแดงกุ้ง150เหมือนกันตาแดงแมงดาพวกนี้150หมูเผา เนี่ยคนหูคนแน่นมาก เนี่ยขายดีฮะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาเที่ยวนี่ครับร้านพี่ญาคนรุมครับผม เป็นร้านที่ขายดีที่สุดในณตอนนี้ฮะร้านที่แรงมากละ ขายของถูกสุดๆครับร้านนี้มาดูครับเป็นไงบ้างไปเลยไปเลยลุยไปเลยแล้ว เนี่ยคนหูคนแน่นมาก ฟ้าก็มาซื้อหยิบเลือกเอาฮะเลือกเอา แล้วแต่ว่าเอาแบบไหนมีให้เลือกเป็น20แบบได้น้ำพริก เขาก็ทำขึ้นมาตลอดนะ อะไรนะ
ถ่ายเลยมาจากช่องอะไร
เทรดเดอร์สายแดกครับ
ฮะ
เทรดเดอร์สายแดก
เทรดเดอร์สายแดกอ๋อปี
แดกเพราะร้านนี้คือจริงๆจริงๆนี่คือดังมาจากในโซเชียลนะ
ใช่
เริ่มต้นดูจากน้องเอิร์ธมาถ่าย
ใช่
ใช่ไหมอันนี้เอิร์ธถ่ายอะไรนี้พี่ญาดังเลยแต่
ใช่ตอนนี้เอิร์ธมาถ่ายไม่ได้แล้วนี่ต้องรอร้านใหม่
อ๋อเหรอ
เพราะถ้าเอิร์ธมาถ่ายที่จอดรถน่าจะไม่มี
จะเปิดร้านใหม่เหรอฮะ
ใช่จะย้ายไปอยู่ซอย33
อ๋อย้ายไปอยู่ซอย33
อันนี้
แล้วจะย้ายไปร้านใหม่เมื่อไหร่ประมาณ
ก็อีก 3-4 เดือนน่ะ
อ๋อ3-4 เดือนย้ายไปร้านใหม่ทำเป็นโกดังเลยคันนี้
สร้างโกดัง คือมีที่จอดพร้อมไปตรงนั้นเลย
นี่ครับที่
ไม่ย้ายไปไหนแล้วอยู่ตรงนั้นแหละซอย 33เราซื้อที่ไว้แล้วไง
อ๋อที่ อ๋อซื้อที่ไปแล้ว นี่ครับร้านพี่ญาคนรวยเอ้ยไม่ใช่คนลุมเรียกชื่อผิดเลย ร้านพี่ญาคนลุม
จ้ะ
นะฮะ อีกหน่อยอาจจะเปลี่ยนที่เป็นพี่ญาคนรวยอย่างที่บอกฮะ ขยันจริงๆหูหมูจริงๆสุดยอดเลย เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่อยากมีอาชีพนะ
คนไหนอยากมีอาชีพเหมือนเราเนี่ยไหมทอดไปทัน
ต้องสู้นะ เนี่ยครับ พี่ญาวันนี้เนี่ยลูกค้านะที่มันช่วยทอดเนี่ยฮะ เนี่ย โอนเงินครับ บริษัทพี่ญาคนรุมจำกัดนะครับที่จะโอนเงินมาระวังพลาดนะเพื่อนๆ สนใจลองผ่านมาแวะ มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาคุยกับพี่ญาได้ครับ
ได้
พี่ญาสอนฟรีแล้วก็แนะนำฟรีทุกอย่าง
ลูกค้าให้ปักหมุดมาว่าซอยบงร้านพี่ญาคนรุมซอยบงกฎ33
ได้ครับ
ปักหมุดมาเลยแล้วมันก็จะพามาตาม
โอเค
อันนี้มันที่จอดรถมันไม่พอแล้วไง
อ๋อครับผม
คือคนมากันเยอะ
เพ
มากันทั้งวันนี่ไง
ราะชื่อร้านพี่ญาคนรุมต้องเปลี่ยนชื่อมันเป็นพี่ญาคนรวยแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
ก็ได้นะ
เนาะ
ทั้งรุมทั้งรวย
เพราะว่าคืออย่างร้านที่เราไปถ่ายก็มีเยอะแต่ว่าใช้โอกาสเก่งอ่ะคือร้านพี่ญาหมายความว่า
ใช่
โอกาสในการที่ดังแล้วต่อยอดได้เนี่ยมีไม่เยอะนะ
ใช่ ใช่ หวัดเยอะ
ตอนนี้ที่ดังคือเป็นหมูแผ่นฝอยเอ้ยหมูแผ่นกรอบ
คือดังหมดทุกอย่าง
ดังหมดทุกอย่าง
ดังหมดอ่ะร้านเราอะไรลงไปดังหมด
อย่างสมมติคนสนใจจะมาทำอาชีพเงี้ยมา
ได้
ให้มาหาพี่ญาได้เลย
เราสอนฟรี
สอนฟรีใช่ไหม
เราให้อาชีพคนฟรีแล้วก็
อืม
คนไหนที่มาซื้อของร้านพี่ญาครบ 5,000 บาทพี่ญาจะให้ป้ายไปตั้งหน้าร้าน
อือ
แล้วป้ายพี่ญาเนี่ยมันช่วยขายได้ไง
คือเป็นป้าย
ป้ายแบบว่าโปรโมท
ฟิวเจอร์บอร์ดใช่ไหมเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด
ใช่ เขาไปวางหน้าร้านเขาก็ขายได้เลยไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
ไม่ต้องเสียค่าเฟรนไชส์
เห็นหน้าคือโลโก้แล้วว่าไงอ่ะเดี๋ยวดูคนฮะคนแน่นมากๆ
กว่าจะได้ใบเตยหมูแดดเดียวอ่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์หมูทอดเนี่ยที่ฮิตตอนนี้นะ
โแล้วเรา
ข้างบนมีน้ำพริกมีหลากหลาย
ดีมาก
นี่ เม็ดมะม่วงขายดี
ขายดีมาก
เม็ดใหญ่มากครับเกรดเอนะเม็ดใหญ่นะเนี่ย
เม็ดใหญ่มาก แล้วเราสอนทอดด้วยนะ
สอนทอดด้วย
คนไหนทอดไม่เป็นพี่ญาสอนให้จนเป็น
อย่างนี้คือนี่อันนี้เป็นหมูหวาน นี่อันนี้เรียกไม่ถูกกัน เป็นพวกปลากรอบมีเม็ดมะม่วงผสมกันหลายอย่าง
ใช้ชื่อให้โอนว่าบริษัทพี่ญาคนลุมจำกัดเหมือนกันนะ
เนี่ยเขาเปิดเป็นบริษ
เวลาคนช้าโอนไม่ได้ก็เขียนบัอก
ทพี่ญาคนรุมจำกัดนะครับ
ช้าพอดีธนาคารขัดข้องให้สแกน
อยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะ อยู่ใกล้ๆวัดธรรมกายครับผม
พี่ยา จะไปจับอยู่วันเดียวเนี่ย พี่ยาให้ค่าจับ100,000
เนี่ยพี่ญาก็นั่งคอยพากคอยอยู่ครับ
นี่ไงรถมาแล้วลูก อันนี้รถสองแถว
มีรถบริการรับส่งนะ
ได้
เห็นหน้าร้านคนจะแน่น มีคนคอยโบกคอยอะไรเรียบร้อย พี่ญาแล้วอย่างนี้ทุกคนจะสั่งออนไลน์นอกจากในเพจแล้วคือสั่งเยอะๆก็ราคาสั่งออนไลน์เหมือนกันใช่ไหม
ในออนไลน์ในเฟซ เพจพี่ญาคนรุมจำกัด
ในเพจอ๋อโอเค
ระวังเพจปลอมนะ
วิธีสังเกตยังไงเพจจริงเพจปลอมดูยังไง
เพจจริงก็คือคนติดตาม 900,000
900,000
คนถูกใจ 300,000 กว่า ดูว่าดีๆแล้วก็ ถ้าเกิดโอนเงินก็โอนเงินบริษัทพี่ญาคนรุมจำกัดแล้วก็ คือบางคนมันก็ปลอมมันแบบ มันก็เขียนว่าโอนเงินบริษัทพี่ญาคนรุมจำกัดแต่เลขบัญชีมันไม่ใช่ไง
ก็คือก่อนโอนก็เช็คให้ดีก่อนว่าง่าย
เช็คให้ดีก่อนว่ามันบริษัทพี่ญาคนรุมจำกัดจริงเปล่า
กันพลาด เพราะของสมัยนี้มันเยอะแล้วของปลอมมันเยอะ
เวลานี้มันก็ปลอมเป็นบริษัทพี่ญาคนรุมจำกัดแต่พอโอนแล้วมันโอนไม่ได้
อ๋อโอนไม่ได้ก็ยังดี
โอนไม่ได้แล้วมันก็จะให้สแกนไงมันบอกว่า อะไรนะ ธนาคารขัดข้องให้สแกนอะไรเงี้ย
อ๋อสแกน
แต่คนที่จะถูกหลอกง่ายๆคือ เห็นเขาขายกระปุกละ10 บาท20 บาทก็เลยไปซื้อ
อ๋อคือหลอกว่าราคาถูกกว่านั้นอีกถูกกว่าราคามาตรฐาน
ได้ ส่วนมากที่โดนหลอกก็เพราะเชื่อเขาว่าเขาขายถูกมากเกินไป
อ้างเป็นโปรโมชั่นพี่ญาช่วงนี้ราคาถูกพิเศษอะไรเงี้ยคนก็เลยไปหลงเชื่อไปเสียตังค์กันเพิ่ม นะครับ
แต่ระวังให้ดีอะเราไม่ค่อยถ้าเกิดพี่ญาไม่ไลฟ์สดก็อย่าซื้ออะ
เขา
ต้องไลฟ์สดเท่านั้น
คือเข้าไปซื้อในไลฟ์สดนะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดซื้อเยอะก็มาที่นี่เลยก็ได้ที่คลอง3เนาะ
ใช่ให้พี่ญาอยากให้มาเองนะ
มาเองได้คุยได้เห็นของได้
คือ ได้ดูด้วยว่าเราต้องไปขายยังไงพี่ญาจะได้แนะนำให้ถูกไง
หลักการในการไปขายในการ
ใช่ขายตรงไหนมาปรึกษาก่อนอย่าเพิ่งไปลง
แนะนำสินค้า
อยากให้มาหาพี่ญาที่บ้านไม่อยากให้ซื้อทางออนไลน์เพราะมันเพจปลอมเยอะ
คือถ้าซื้อไปกินเล็กๆน้อยๆคือออนไลน์ได้แต่ถ้าซื้อจะไปขายเนี่ยต้องควรมาหามาคุยกัน
ใช่ใช่
จะได้แนะนำวิธีการหรือว่าแนะนำหลักเทคนิคเทคนิคในการขาย
ใช่
ใช่ไหม ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงพี่ตอนนี้ทุกวันนี้
ตั้งแต่8 โมงเลิก 5 โมง
8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็น แต่คนนั่นตลอดอย่างนี้ทั้งวันนะ
ทั้งวันจนเลิกกับบางที
แล้วจะย้ายไปร้านใหม่เมื่อไหร่ประมาณ
ก็อีก3-4 เดือนน่ะ
อ๋อ3-4 เดือนย้ายไปร้านใหม่ทำเป็นโกดังเลยคันนี้
สร้างโกดัง คือมีที่จอดพร้อมไปตรงนั้นเลย
นี่ครับที่
ไม่ย้ายไปไหนแล้วอยู่ตรงนั้นแหละซอย 33เราซื้อที่ไว้แล้ว
อ๋อที่ อ๋อซื้อที่ไปแล้ว นี่ครับร้านพี่ญาคนรุม
จ้ะ
นะฮะ อีกหน่อยอาจจะเปลี่ยนที่เป็นพี่ญาคนรวยอย่างที่บอกฮะ ขยันจริงๆหูหมูจริงๆสุดยอดเลย เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่อยากมีอาชีพนะ
คนไหนอยากมีอาชีพเหมือนเราเนี่ยไหมทอดไปขาย
ต้องสู้นะ เนี่ยครับ พี่ญาวันนี้เนี่ยลูกค้านะที่มันช่วยทอดเนี่ยฮะ เนี่ย โอนเงินครับ บริษัทพี่ญาคนรุมจำกัดนะครับที่จะโอนเงินมาระวังพลาดนะเพื่อนๆ สนใจลองผ่านมาแวะ มาเยี่ยมมาคุยกับพี่ญาได้ครับ
ได้
พี่ญาสอนฟรีแล้วก็แนะนำฟรีทุกอย่าง
ลูกค้าให้ปักหมุดมาว่าซอยบงร้านพี่ญาคนรุมซอยบงกฎ33
ได้ครับ
ปักหมุดมาเลยแล้วมันก็จะพามาตาม
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่ครับร้านพี่ญาคนรุม คนรุมผมชื่อไหมครับเนี่ย นี่เรา FC ก็มาถ่ายรูปกันด้วยกันนะ เนี่ยคนแน่นจริงๆเปิดตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงนะเพื่อนๆสนใจลองแวะมาดูกัน นะมีรถกอล์ฟวิ่งไปส่ง รถกอล์ฟอยู่ไกลๆนู้นนู้นเห็นป่ะ เห็นมีรถกอล์ฟวิ่งไปส่ง ไปส่งซอย33 33พี่ญาซื้อที่ไว้เพิ่มเป็นโกดังนะอีกหน่อยจะเป็นร้านที่อยู่ที่นู่นซอย33นะครับ อ๋อร้านพี่ญาไม่ได้เปิดทุกวันนะเขาเปิด อังคารถึงอาทิตย์ หยุดวันจันทร์นะครับมีป้ายอยู่